สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาทำแกงส้มมะละกอใส่ปลากระป๋องกันนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ แบบบ้านๆค่ะ เราแกงแบบ ลาวๆนะคะทุกคน ก็วัตถุดิบของเราก็มีมะละกอเราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ผักบุ้ง แล้วก็ปลากระป๋องนะคะ เราจะเอาแต่เนื้อนะคะ ตอนนี้ยังผสมน้ำอยู่นะคะ จะเอาแต่เนื้อค่ะ นี่เราก็โขลกพริกนะคะ กระเทียมตะไคร้หอมนะคะ กระเทียมใครจะใส่ก็ได้ ก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ก็นำเนื้อปลาปลากระป๋องโขลกลงไปด้วยนะคะ ทุกคน ก็มี น้ำปลาร้านะคะ ทุกคน แล้วก็ คนอร์ น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะทุกคน ก็จะได้เป็นแกงส้มนะคะ แล้วก็มีใบ แมงลักค่ะทุกคน แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็นำพริกแกงที่เราโขลกไว้นะคะ ลงไป ก่อนเลยนะคะทุกคน แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็คนแล้วก็ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะทุกคน ใส่คนอร์ก่อนนะคะ เราจะใส่เป็นคนอร์นะคะ ไม่ได้ใส่ชูรสนะคะทุกคน ก็เป็นคนอร์ก็เป็นน้ำซุปเป็นคนอร์ ไก่นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ แกงแบบบ้านๆค่ะทุกคน ก็น้ำปลาเล็กน้อยนะคะ น้ำปลาร้าก็เค็มแล้วค่ะ เราใช้น้ำปลาร้าขวดนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็ นำมะละกอที่เรา หั่นไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ มะละกอของเราก็อาจจะสุกยากไปนิดนึงนะคะ เราใส่มะละกอลงไปก่อนนะคะ วันนี้เราใส่ผักบุ้งไปด้วยค่ะ ก็เพิ่ม สีสันนะคะทุกคน แต่จริงๆส่วนตัวก็ชอบผักบุ้งมากกว่านะคะ แกงส้มใส่ผักบุ้งมะละกอนะคะทุกคน ก็คนให้เข้ากันก็ ทิ้งไว้ให้น้ำเดือดนะคะ พอมะละกอสุก เราก็ใส่ ปลากระป๋องนะคะทุกคน เราปรุงรสได้ที่แล้วเราก็ใส่ปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋องก็เอาแต่เนื้อนะคะ แล้วก็คนค่ะ เราก็คนเบาๆนะคะ เดี๋ยวเนื้อปลาจะเละนะคะทุกคน ตามด้วยผักบุ้งนะคะ จะใส่ทีหลังค่ะ เพราะว่าเขาสุกง่ายนะคะ เราก็คนให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะ น้ำมะขามเปียกจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ก่อนผักก็จะไม่สุกนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบแมงลักค่ะทุกคน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทำเองอร่อยมากๆนะคะ แกงส้มมะละกอใส่ปลากระป๋องค่ะ รวมด้วยผักบุ้งด้วยนะคะทุกคน ก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เท่านี้ก็ได้แกงส้มแสนอร่อยค่ะ ทำเองก็อร่อยเองค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ